สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่ในด่านไม่มีวันสิ้นสุดนะครับผมอาจจะต้องรีบเล่นนิดนึงนะทุกคนไม่งั้นอดได้แน่ถ้าทุกคนถามผมว่าเฮ้ยอดได้อะไรอ่ะก็คือจะอดได้ปีกชักโครกครับทุกคนเป็น UGC นะครับได้แค่ 200,000 คนเท่านั้นนะครับต้องมาเล่นด่านนี้นะครับให้ชนะ wave ที่ 40 ครับทุกคนคือเราต้องฆ่าบอสให้ตายด้วยนะโอ้ไม่งั้นไม่ได้นะทุกคนคือผมเล่นไปแล้วตาหนึ่งแล้วผมก็แบบ auto skip ไปรัวๆเลยสรุปว่าไม่ได้ครับเพราะว่าตีบอสไม่ตายสำหรับด่านนี้นะครับบอสเขาจะมาทุกๆ10 wave นะครับมีการติดวงติดบอร์ดด้วยนะถ้าติดบอร์ดเนี่ยเราก็จะแบบได้เพชรอะไรเงี้ยถ้าเราแบบอยู่อันดับสูงก็ได้เพชรเยอะนะทุกคนคือมันมีหลายๆอย่างนะครับที่เข้ามาใหม่แต่ว่าผมขอชนะ wave 40 ก่อนทุกคนแล้วเรื่องอัปเดตเนี่ยเราค่อยว่ากันทีมที่ผมเอามานะครับก็จะมีเคียวน้ำแข็งนะครับมีกีเลเซอร์แล้วก็พิซซ่าแล้วก็โดนนะครับซานต้าตัวผลิตเงินจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ line up ของผมตอนนี้เนี่ยปีกเนี่ยเหลือประมาณ 170,000แล้วนะทุกคนนี่ขนาดผมแบบมาเล่นแบบแรกๆเลยเนี่ยคือยังไม่ผ่านพ้นชั่วโมงแรกเลยเนี่ยไวมากเพราะว่าตอนนี้ผมเล่นอยู่เนี่ยคนเล่นแบบ 400,000 ผมว่าเราต้องลงพิซซ่าไว้หน่อยมะเอ้ยมา wave 10แล้วว่ะทุกคน <laughs> อันนี้อัปเกรดเพิ่มสวยแค่นี้พอก่อนนะครับแล้วเราก็กลับมาตัวผลิตเงินครับเอาดิเอ้ย มา ระเบิด ระเบิดชิวเนี่ยโอ้พิซซ่าเรามันตัวตึงอยู่แล้วนะดูดิวิ่งไม่ออกเลยทุกคนเจอ slow จัดครับ ผมว่าน่าจะมีแบบคนกำลังแบบไต่อันดับแบบเพื่อเอาบอร์ดอยู่นะแต่ผมเนี่ยเอาปีกก่อนคนอื่นเขาเอา top 1ผมมาเอาปีกเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่เท่คือเราต้องเท่ไว้ก่อนใช่ป่ะทุกคนแต่ว่าเขามีตัวที่แบบรีเมคมาใหม่ด้วยนะทุกคนก็คือ Upgraded Titan Cameraman นะทุกคนอันนี้เนี่ยรีเมคมาใหม่ครับ DPS เนี่ยเกือบ 50,000 นะครับ damage แบบ 9,800 ทำไมไม่ให้ 10,000 ไปเลยอ่ะอีกแค่200ก็ไม่ให้หรอนะครับมีการแบบถืออาวุธค้อนมาแล้วนะโอ้โหอย่างตึงนะครับทุกคนระยะไกลๆอะไรเงี้ยมีขี่ jetpack ด้วยข้างหลังมาแล้วผมร้าน STARBUX Store ร้าน gift game pass map ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเติม Robux หรือจะ AFK ฟาร์มเงิน map Toilet เราก็มีและยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปซื้อกันนะคะได้ที่ร้าน STARBUX Store แต่ว่าตอนนี้คือพิซซ่าเรานี่ยังเข้มเหมือนเดิมนะผมบอกไว้เลยนี่ครับบอส30มาแล้วทุกคนเลือด 500,000นะครับก็ไม่ขนามือเราแต่ว่าบอสด่าน40เนี่ยคือเลือด1ล้านนะทุกคนชักโครกเดอะแฟตอะไรอีกแค่9 wave เท่านั้นทุกคนแต่ว่าเราต้องชนะบอสด้วยนะคือเราต้องฆ่าบอสให้ตายด้วยทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องเอาตัวมาล่อหน่อยตัวมาล่อผมก็คือตัวเลเซอร์ตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวเราเอามายืนล่อเลยนะ เข้ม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 มาครับเขียวน้ำแข็งมรณะละเกี่ยว ซึบอ้าวยังนี่เกี่ยวขึ้นมาพิซซ่า forever ทุกคนเดี๋ยวถ้าถึง wave 40เนี่ยผมจะหยุด auto skip ไปก่อนนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราหยุด auto skip ก่อนนะครับแล้วเราฆ่าบอสเสร็จเนี่ยแล้วเราค่อย auto skip นะครับ มาเว้ยทุกคน มาละบอสมาละ ผมเอาตัวมาล่อแล้วนะครับนี่ตัวล่องผมเป็นไง เอาล่อได้นิดเดียวนี่ดู <laughs> วิ่งไม่ออกคือวนโคตรช้าทุกคนดูดิ โอ้โดน slow เยอะจัด เอาไปต่อดิครับ หลังจากนี้ทุกคนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเราจะ auto skip อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวขอดูหน่อย wave 42 นะครับเขาบอกว่า wave 42 ด่านนี้เนี่ยเท่ากับด่าน Nightmare wave 50 เลยนะ Nightmare ทั่วไปทุกคนที่เราเล่นกันประจำอ่ะ คือด่านนี้เนี่ยต้องแบบว่าเกิน wave 50 ขึ้นไปนะทุกคนมันจะแบบยากขึ้นแล้วอะแบบรู้สึกแบบยากแล้วนะครับแต่นี้ก็เริ่มยากแล้วนะ ถ้าใครแบบว่ามีทีมแบบโหดๆเด็ดๆก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะทุกคนว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปเล่นดูนะทุกคนคือถ้าอยากติดบอร์ดไปไกลๆเนี่ยผมว่า auto skip ไม่ได้หรอกต้องค่อยๆเล่นนะครับแต่ตาเนี้ยผมแบบต้องรีบไปเอาปีกนะครับค่อยว่ากันใหม่นะครับสำหรับตาหน้าวิหลับว่ะเดี๋ยวก็หลับบ่ไม่ไหวหรอเฮ้ย อย่าบอกนะว่าเราต้องมี speaker โดนอะลำโพงซ่อมอะแต่ไม่เป็นไรทุกคนตานี้คือเอาปีกก่อนไปโลดโอ้โหเซตนี้ไม่ไหวแฮะล่างมาได้ถึง50นะทุกคนคือ50ก็ไม่ไหวด้วยซ้ำนะเพราะว่าตีบอสไม่ตายนะทุกคนถ้าค่อยๆเล่นน่ะได้อยู่แต่ auto skip ลำบากครับแต่ว่าเซตนี้ไปไม่ถึงฝันแล้วอาจจะต้องเอาแบบพวก godly มาหรือเปล่านะอันนี้ต้องรอดูนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวค่อยไปหาวิธีใหม่โอ้แต่ชักโครกเดอะแฟตเดี๋ยว โอ้โห เดือดว่ะทุกคนด่านนี้เดือดนะเนี่ยแต่ที่แน่ๆผมน่าจะมาได้กี่ wave รอบนี้เฮ้ย กี่ wave เนี่ยโอ้โห16นาที47 wave โอเคเดี๋ยวเราไปรับปีกกันดีกว่าทุกคนว้า อันนี้ก็จะเป็นล็อบบี้ใหม่นะทุกคนไปเอาปีกก่อนลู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 กดเคมตั้งแต่หน้าปากซอยเลยนะปะแล้วเราก็ซื้อเลย อ้าวเรื่องมันเป็นของผม ขอบคุณมากฮะและตอนนี้คือเหลือ100,000นะ เนาะ ก็ถือว่ายังทันอยู่มั้งวันนี้เนี่ยเป็นวันเด็กด้วยนะทุกคนก็สุขสันต์วันเด็กนะครับเดี๋ยวก็จะสุ่มตัวแบบแจกเด็กๆซะหน่อยนะแต่ว่าเดี๋ยวไปสุ่มกันใน stream แล้วกันนะทุกคนนะครับตอนนี้มีตังค์200,000 บาทก็ไม่มีตัวใหม่เข้ามามั้งเหมือนจะมีแค่รีเมคหรือเปล่านะครับกล่องเนี่ยเขาก็เปลี่ยนนะทุกคนเปลี่ยนให้มันดูสวยนะครับเนี่ยเห็นปะกล่องแมงมุมกล่องซานต้ากล่องไก่ turkey เนี่ยเปลี่ยนให้มันดูสวยขึ้นทุกคนเห็นปะแมงมุมเนี่ยและนี่ครับผม Upgraded Titan Cameraman Remake มานะครับเดี๋ยวไปโชว์สักนิดนึงนะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรีวิวตัวอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่ขอไปใส่ปีกชักโครกก่อนนะทุกคนกันเนี่ยเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าปีกชักโครกจะเท่หรือเปล่ายังไงก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยป่ะทุกคนนี่มาแล้วนะครับก็เป็นสีฟ้ากับสีแดงเฮ้ยเป้าแต่ว่าดีเจยังไหวอยู่นะทุกคนเห็นปะแต่ว่าผมมี Green Laser คอย slow ด้วยนะ เอาล่ะทุกคนได้เวลาแล้วผมสำหรับ Upgrade Titan Cameraman ตรงไหนได้บ้างสวยดิตรงนี้จัดมาทุกคนโอเคอัปเกรดเลเวล2เลยทุกคนปาบนะตอนนี้คือ damage 500 ระยะ 30 ครับ cooldown 0.2 ซึ่งเราจะสังเกตได้เลยว่าตัวพี่แกเนี่ยตีไกลมากนะครับตอนนี้นี่อัพเลยรัวๆเลเวล4มาเลยละกันนะครับเลเวล4ตอนนี้คือ damage 1,400นะครับระยะ 50 ครับทุกคนตอนนี้ก็ มี jetpack เสริมมาครับแล้วก็มีปืนนะปืนติดแขนอันนี้อัปเกรดเพิ่มครับทุกคนเลเวล5นะครับต่อเลยทุกคนอ้าวรับสงสัยต้องให้พี่โดนมาละ แต่ว่าขออัปเกรดก่อนตอนนี้คือเลเวล6 damage 3,800ครับทุกคนมีการเผาไหม้แล้วตอนนี้มีไฟออกมาจากหน้าอกนะครับทุกคนอัปเกรด 10,000 ต่อครับเลเวล7ครับทุกคนตอนนี้เลเวล7 damage 5,600ครับระยะ55นะทุกคนต่อไปก็ขั้นสุดท้ายแล้วสรุปอัพได้8เลเวลนะทุกคนขั้นสุดท้ายเนี่ยเขาจะถือค้อนออกมาด้วยนะเดี๋ยวเรารอดูครับว่าจะเท่แค่ไหนโอ้ยิ่งดังมากเสียงปืนโคตรดังทุกคนค้อนก่อนดิเอ้ย หล่อจัด มันหล่อหรือเปล่าทุกคนแต่ว่าโดนใช้งานหนักมากทุกคนคือมันโดนแบบซีซีเยอะหรอตอนนี้คือระยะ60นะโหระยะนี่คือเกือบเกือบเท่า godly เลยปะผมก็จำไม่ได้ godly ระยะเท่าไหร่ขออภัยด้วยทุกคนลืมไปนะมันไม่ค่อย slow เลยแฮะหรือว่าไฟอันนี้มัน slow ไม่ได้แล้วทุกคนหรือว่ามีแค่เผาไหม แต่ว่ามันก็ดูไม่ค่อยเผาเท่าไหร่นะทุกคนคิดว่ารีเมคมาเนี่ยมันเป็นยังไงครับก็ให้กี่คะแนนอย่าลืมคอมเมนต์มาละกันนะครับสำหรับ Upgrade Titan Cameraman ก็ทุกคนก็รีบมาเล่นละกันนะผมว่าปีกก็น่าจะเหลือ ละมั้งนะก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ บ้านบึ้มยังอ้าวยังอีกเหรอโอ้โห แต่ผมไปละ